ดีค่ะ วันนี้จะพาทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะคะ ภายใน 2 อาทิตย์ เรามาดูอุปกรณ์ค่ะ มีอะไรบ้างก็มีแกลบใหม่นะคะ เราเอามาจากโรงสีใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็น้ำสะอาด 10 ลิตรค่ะ เราก็เทลงไปนะคะ เทปุ๋ยยูเรียลงไปแล้วก็คนให้ละลายนะคะ ทำไมเราถึงจะหมัก ให้มันเป็นแกลบเก่า เพราะว่าแกลบถ้าเราเอาไปใช้เลยนะคะ มันจะดึงไนโตรเจนออกซิเจนรอบตัวมาช่วยในการย่อยสลายตัวเองนะคะทำให้พืชผักของเรา เหลืองนะคะ แล้วก็กระบวนการย่อยสลายก็จะทำให้เกิดความร้อนด้วยค่ะ อันดับแรกเราก็เทแกลบลงไปนะคะ
เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะเทน้ำใส่นะคะ เทน้ำที่เราผสมปุ๋ยยูเรียใส่อย่าเพิ่งเทหมดนะคะ เทสักครึ่งนึงก่อน เพราะว่าเราจะให้มันแฉะ ไม่ให้มันแฉะมาก เราก็ผสมค่ะ คลุกเคล้าผสมให้มันเข้ากัน ใส่ต้องเทหมดแล้วค่ะเพราะว่าดูแล้ว เทหมดเลย
แต่ปุ๋ยยูเรียก็แค่7 วันค่ะ2 อาทิตย์ค่ะก็ใช้ได้ น่าจะได้ที่ละ น่าจะทั่วละเดี๋ยวดูเช็คอีกรอบหนึ่ง คุยจากส่วนรากขึ้นมา ทั่วแล้วค่ะ เราก็เกลี่ยให้เสมอ เอากลับเข้ากระสอบเดิมก็ได้ค่ะ แต่ว่า เราจะไม่กลับ จะไว้แบบนี้ก่อน หมักไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีนึง เราจะคลุมด้วยสแลนนะคะหรือว่าถุงค่ะ เป็นการหมัก
เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ ใช้ กระสอบปิดนะคะ ปิดให้ชิด หรือว่าอาจจะใช้สแลนก็ได้ค่ะ ปิด ค่ะแล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้เลยค่ะปิดอย่างนี้เลยค่ะ คลุมไว้อย่างนี้ หรือจะกรอกใส่กระสอบก็ได้
เราจะกรอกเข้ากระสอบให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องมัดเต็มมากนะคะ ให้มันมีช่องระบายอากาศด้วยก็จะดีค่ะ
แล้วกรอบ กระสอบนะคะ พอดีตอนเอามามันก็ล้นเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะเหลืออยู่นิดนึงค่ะเดี๋ยวเอากระสอบใหม่มากรอบมันก็จะมัด แล้วก็จะไปไว้ในที่ร่มค่ะ ที่ร่มลำไรค่ะ เดี๋ยวครบแล้วจะมาเปิดให้ดูนะคะ อาจจะมีกลับถุงบ้างนะคะ เรียบร้อยนะคะที่เหลือเดี๋ยวจะกรอบนะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้อีกถุงหนึ่งค่ะ
นี่นะคะเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามัดเอามาไว้ในที่ร่มนะคะ อาจจะพลิกกลับถุงก็ได้นะคะ ครบ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยว เวลาครบแล้วจะพามาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ
จะให้ดูนะคะ หลังจากเราหมักแกลบได้ประมาณครบ2 อาทิตย์แล้วค่ะ14 วันค่ะ ดูว่ามันจะเป็นแกลบเก่าหรือยังนะคะ ให้ดูลักษณะ ลักษณะสีค่ะ นี่นะคะ สีคล้ำ กลิ่นก็ไม่มีแอมโมเนียนะคะ หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ได้ค่ะ ไม่ร้อนไม่อะไรนะคะค่ะ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ เพราะว่า ถ้าเราเอาไปใช้เลยเนาะมันจะร้อนนะคะ แล้วก็ทีนี้มันจะดึงเอาไนโตรเจนนะคะ จากบริเวณรอบๆทำให้ต้นไม้ของเราเหลืองได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาหมักแกลบดิบนะคะ ให้เป็นแกลบเก่าภายใน 14 วันค่ะ โดยใช้ ยูเรียค่ะ ยูเรียครึ่งกิโลค่ะ คือ 500 มิลลิกรัมนะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ